ร่วมแบ่งปันความรู้โดย
สวัสดีค่ะวันนี้มาอยู่กับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
ในรายการ Admissions Gang
Admissions เราจะมาอัปเดตข่าวสารทุกความเคลื่อนไหวในวงการการศึกษา
ใครมีคำถาม ใครมีปัญหาเรามีคำตอบให้น้องๆเสมอ
ร่วมลุ้นร่วมเชียร์นะคะ และมุ่งสู่คณะในฝันไปกับตัวแทนAdGang59
ในช่วงแรกนะคะอยู่กับพี่นัตตี้ธนนันท์
พี่ปั๊มประวันรัตน์จ้า
ใกล้เข้ามาแล้วค่ะพี่ป๋ามสำหรับการยืนยันสิทธิ์ในระบบ
ค่ะ
Clearing House นะคะ น้องๆ คนไหนที่สอบติดก็จะต้องยืนยันสิทธิ์อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ของตัวเองกันด้วยนะจ๊ะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ แล้วใครนะคะที่ได้มหาวิทยาลัยที่ชอบแล้วเนี่ยก็ไปยืนยันสิทธิ์กันนะคะ โดยกำหนดการนะคะ ปีนี้เนี่ยจะอยู่ในวันที่
ค่ะ
26-29 เมษายน 2559 ค่ะ
พี่ป๋ามคะพี่นัตตี้มีข่าวดีมาบอก
อะไรคะ
น้องๆ AdGang59 ของเรานะคะ น้องอังและน้องเนยเนี่ยสอบติดในรอบรับตรงแล้
ว้า
ว
ยดีใจมากๆเลย เย้
ซึ่งน้องๆทั้งสองคนนะคะ ก็เลยจะเข้าไปถามพี่เอ
ค่ะ
V by the Brain ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการยืนยันสิทธิ์ของระบบ Clearing House นั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าสมมุติว่ามีน้องๆคนไหนที่ยังไม่ชัวร์เกี่ยวกับข้อมูลของเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันค่ะ เกี่ยวกับระบบของ
ใช่แล้ว
Clearing House นั่นเอง
ถูกต้องค่ะ และน้องๆ คนไหนนะคะ ที่ยังคงต้อง admission กันอยู่เนี่ย ก็อย่าลืมนะจ๊ะ ช่วงท้ายเรามีการตอบคำถามกันด้วย
ได้ยินมาว่ามีน้องๆนะคะ inbox เข้ามาถามเราเยอะแยะมากมายจริง
ถูกต้องค่ะ และคำถามที่น้องๆ ถามเข้ามานะคะ หัวข้อในวันนี้เนี่ยก็คือวิธีการเลือกคณะใน admissions นะคะ แล้วก็มีเหตุผลอะไรบ้างที่จะทำให้เรานะคะพลาด แอดไม่ติดใน admissions นั่นเองค่ะ รอติดตามได้ในช่วงท้ายของรายการนะจ๊ะ
แต่สำหรับช่วงเวลานี้ค่ะ มาดูกิจกรรมดีๆจากพี่นัตตี้กันดีกว่านะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่ากิจกรรมนี้เหมาะมากสำหรับเด็กสายวิทย์คณิต
เหมาะมากขนาดไหนคะพี่นัตตี้แล้วค่ายมันเป็นแบบอะไรยังไงอะ
มันคือค่ายวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ แต่จะเหมาะมากแค่ไหนนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ มาแล้วมาแล้ว โครงการค่ายวิทยาศาสตร์ฟอร์มิก้าไซแคมป์ครั้งที่ 14 จากพี่ๆคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี จัดเพื่อน้องๆม.ปลายสายวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เลยนะคะ และค่ายนี้ค่ะ ไม่ใช่การติววิทยาศาสตร์เท่านั้น แต่ค่ายนี้จะช่วยให้น้องๆได้ค้นพบกับตัวตนว่าตัวเองนั้นมีความชอบหรืออยากเรียนอะไร ซึ่งคณะวิทย์มหาวิทยาลัยเรานั้นประกอบด้วย 4 ภาควิชาได้แก่ เคมี จุลชีววิทยา ฟิสิกส์ คณิตศาสตร์ พร้อมทั้งกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์ รับรองน้องจะได้อะไรมากกว่าคำว่าความรู้แน่นอนค่ะ เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้ถึง 26 เมษายน และจัดค่ายในวันที่ 27-30 พฤษภาคม 2559 ร่วมนอนค้างคืนไปด้วยกัน และสามารถติดตามข่าวสารของเราได้ที่ Facebook Fanpage Formica Sci Camp ค่ะ
ค่ายนี้นะคะเขารับถึง 120 คนด้วยกันค่ะพี่นัตตี้
ถือว่ารับเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ ใครที่ชื่นชอบวิทยาศาสตร์ห้ามพลาดค่ะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าสำหรับวันนี้นะคะ ใครเนี่ยที่สนใจรับตรงนะจ๊ะวันนี้เรามีหลากหลายสถาบัน แล้วก็จะมีสาขาอะไรบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ
รับตรง 59 มหาวิทยาลัยศิลปากร สาขาวิชาเทคโนโลยีการศึกษาโครงการพิเศษ โดยใช้คะแนน GAT และ PAT 5 เปิดรับสมัครวันที่ 18 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม 2559 รับจำนวนทั้งหมด 40 คนค่ะ
รับตรง 59 มหาวิทยาลัยศิลปากร คณะอักษรศาสตร์ หลักสูตรเอเชียศึกษาโครงการพิเศษ โดยใช้คะแนน O-NET และ GAT ค่ะ เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 18 เมษายน จนถึงวันที่ 17 พฤษภาคม 2559 รับทั้งหมด 200 คนค่ะ
รับตรง 59 โรงเรียนการไปรษณีย์รับบุคคลเพื่อเข้าศึกษา เปิดรับสมัครวันที่ 18 เมษายน ถึง 30 เมษายน 2559 รับจำนวน 192 คนค่ะ
รับตรง 59 มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สาขาวิชาการพยาบาลศาสตร์ภาคพิเศษรอบที่ 1 ค่ะ โดยใช้คะแนน GAT และ PAT 2 นะคะ เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 18 เมษายน จนถึงวันที่ 18 พฤษภาคม 2559 ค่ะ
น้อง ๆ สามารถเข้าไปตรวจสอบคุณสมบัติและเกณฑ์การรับสมัครเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์
ค่ะ
TruePlookpanya และ facebook.com/admissionsbytrueplookpanya ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ หรือว่าใครนะคะอยากจะติดตามข่าวสารรับตรงนะคะ ก็รวดเร็วทันใจเลยได้ที่ Line ค่ะ search เลย @admissionstrue อย่าลืมแอดนะจ๊ะ
แต่สำหรับตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ และช่วงหน้าค่ะ เรากลับมาติดตามกันนะคะ กับเรื่อง Clearing House กับพี่เอวี by The Brain และน้องๆ AdGang59 พบกันช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะน้องๆคนไหนนะคะที่ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับระบบ Clearing House นะคะวันนี้เนี่ยพี่เอ V by The Brain นะคะเขาจะมาให้ความรู้กับน้องๆรวมถึงแนะนำไปพร้อมๆกับน้องๆแอดแกง59 ด้วย
พูดถึงน้องๆ AdGang59 นะคะ ใครค่ะที่สอบติดรับตรงและจะต้องยืนยันในระบบ Clearing House เนี่ย
ค่ะ
วันนี้เราจะได้เจอกับพวกเขาอีกด้วยค่ะพี่เปา
ใช่แล้วพี่ผำอยากรู้มากๆเลยนะคะว่าจะมีน้องคนไหนเนี่ยที่ยืนยันสิทธิ์ไปแล้วบ้างนะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นไปติดตามดูพวกเขากันเลยค่ะ
ในวันนี้นะครับเราก็อยู่กับน้องๆ AdGang59 ที่มีรายชื่อสอบติดรับตรง และมีสิทธิ์เข้ายืนยันในระบบ Clearing House น้องคนแรกในวันนี้ครับ น้องอังที่มีความฝันอยากเข้าคณะนิติศาสตร์ ตอนนี้ก็ทำได้แล้วครับ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้อาจจะยังสับสนการเลือกมหาวิทยาลัยอยู่เล็กน้อย และน้องอีกคนนึงก็คือน้องเนยครับที่มีความฝันหลายอย่างเหลือเกิน อยากเรียนทั้งหมอ นิเทศศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ แถมยังน่าเป็นห่วงที่สุดในบรรดา AdGang59 เดี๋ยววันนี้น้องๆจะมาพบกับพี่เอ V by The Brain ครับ น้องๆจะได้คำแนะนำดีๆอะไรกลับไปบ้างไปติดตามกันเลยครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
ะ
สวัสดีน้องเนย สวัสดีน้องอังนะครับ วันนี้มาหาพี่มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ก็อยากจะทราบว่าการยืนยันระบบ Clearing House ค่ะมันคืออะไร
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะพูดง่ายๆเนี่ยนะครับ ระบบ Clearing House เนี่ยคือระบบการยืนยันสิทธิ์นะครับสำหรับน้องๆที่สอบตรง ก่อนที่มันจะมีระบบ Clearing House เนี่ยคือใครสอบตรงติดก็ติดแล้วก็ไปสอบต่อก็ติดอีกก็ไปกักที่ของคนอื่นเขาใช่ไหมครับ ก็จะทำให้แบบว่าเพื่อนๆเนี่ยหลายคนขาดโอกาสนะครับ คราวนี้พอมีระบบ Clearing House ขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันก็จะเริ่มต้นจากการที่เราไปสอบนะครับ สอบครั้งสำคัญ 2 ครั้งน้องรู้ไหมที่เด็กม.6 อย่างพวกเราไปสอบคือ 1 สอบ GAT PAT นะครับ
GAT PAT ค่ะ
และ 2 ก็คือสอบ
9วิชา
9 วิชาสามัญนั่นเองนะครับ ซึ่งการสอบ 2 ครั้งใหญ่เนี่ยเราจะมีคะแนนเก็บไว้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าน้องแต่ละคนจะสอบ วิชาอะไรบ้างใน 9 วิชาสามัญเก็บไว้ใช่ไหมหรือ GAT PAT สอบตัวไหนไว้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ ไปยื่นสมัครสอบตรง ตามโครงการต่างๆของมหาลัยที่เราสนใจถูกป่ะ คราวนี้พอเราไปยื่นสมัครสอบตรงเนี่ย บางอันเนี่ยมันก็อยู่ในระบบ Clearing House เนาะนะครับเขาจะเขียนไว้ชัดเจนเลยนะว่าอยู่ในระบบ Clearing House บางอันเนี่ยมันก็อยู่นอกระบบ Clearing House นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องดูให้ชัดเจนก่อนว่าไอโครงการที่เราสมัครเนี่ยมันอยู่ในระบบ Clearing House หรือเปล่านะครับ คราวนี้ถ้ามันไม่ได้อยู่ในระบบ Clearing House เนี่ยมันก็จะจัดการของมันเป็นอิสระ คือมีการ ยืนยันสิทธิ์อะไรของเขาไปนะครับ แต่ถ้ามันอยู่ในระบบ Clearing House เมื่อไหร่เนี่ยน้องสามารถที่จะสอบตรงได้อีก แล้วก็ถ้าติดนะเขาบอกว่าติดก็เก็บสิทธิ์นั้นไว้นะครับ คนคนหนึ่งเนี่ยนะน้องคนหนึ่งเนี่ยอาจจะติดถึง 5 ที่ 8 ที่ก็ได้ในระบบ Clearing House แล้วก็เก็บสิทธิ์การติดนั้นไว้นะครับ แล้วก็จะไปยืนยันสิทธิ์พร้อมกันนะครับ ซึ่งของปีนี้น้องรู้ไหมวันไหนครับ
วันที่ 26 ถึง 29
26 ถึง29 เมษายน
26 ถึง 29 นั่นเองนะครับ
เมษายน
ก็คือในวันที่ 26 ถึง 29 เนี่ยเขาจะให้เราไปยืนยันสิทธิ์ในคอมพิวเตอร์ว่านะครับ สมมติว่าในกอเนี่ยติดมา 5 ที่แล้วนะและ 5 ที่นี้อยู่ในระบบ Clearing House ทั้งหมดเลยนะ คุณจะเอาคณะไหนใน 5 ที่นี้นะครับ หรือคุณจะไม่เอาเลยก็ได้นะ ถ้าน้องบอกว่า เอ้ย หนูเอาคณะนี้แหละ นะ เอาคณะที่ 3 เนี่ย น้องไปยืนยันสิทธิ์ปุ๊บ นะ อีก 4 คณะที่เราไม่ได้เลือกนะครับ ก็จะถูกคืนสิทธิ์เข้าไปในระบบ admission ให้กับคนอื่นเขาได้เรียนกัน มันเป็นระบบที่แบบว่าทำให้คนไม่ไปกักที่กันนะเข้าใจไหมครับ เออ นั่นเองนะครับ แต่แน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าน้องยืนยันสิทธิ์เสร็จปุ๊บ สิทธิ์ admission เราไม่มีแล้วนะ ก็คือเราจะต้องติดคณะที่เราเลือกไปปุ๊บนะ และสิทธิ์การ admission เราก็หมดไป นะครับ แต่คราวนี้จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าน้องบอกว่าไอ้5ที่ที่น้องติดมาเนี่ย น้องไม่ค่อยโอเคกับมันเท่าไหร่แบบเฮ้ยแบบอยากจะลุ้นนะครับ อยากจะลุ้นนะอีกคณะหนึ่งที่แบบอยู่ในดวงใจ ซึ่งแบบมันก็จะมีระบบรองรับก็คือระบบ admission นั่นเอง น้องก็ไม่ต้องไปยืนยันสิทธิ์มัน เข้าใจไหมเออพอเราไม่ไปยืนยันสิทธิ์ปุ๊บสิทธิในการ admission เราเนี่ยก็มี แต่ว่าไอ้5คณะที่เราติดมาทั้งหมดเนี่ยก็จะหายไปเลยนะก็เท่ากับเราก็แบบยังไม่ได้ติดอะไรเลย
ค่ะ แต่ว่าถ้าเลือกแล้วที่หนึ่งแล้วแบบมันยังอยู่ในเวลานั้นๆแต่ว่า ไม่อยากจะเปลี่ยนใจอะเปลี่ยนได้ไหมคะ
อ๋อหมายความว่าสมมุติว่าเรายืนยันสิทธิ์ไปแล้วอย่างเมื่อกี้พี่สมมุติว่าเป็นคณะที่3นะฮะเราไปยืนยันสิทธิ์ว่าเราจะเอาคณะนี้ปรากฏเราบอกเฮ้ยเราไม่เอาเราอยากจะได้อีกคณะหนึ่งซึ่งอยู่ใน5คณะที่เราติดใช่ไหม
ค่ะ
เขาก็มีทางเลือกให้เรานะก็คือใน3วันอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันก็คือ26นะครับ27 28อ๋อ29อีกวันใช่ไหม26 27 28 29 4วัน
ค่ะ
นะครับใน4วันนี้น้องสามารถเปลี่ยนใจได้
อืม
นะครับแต่เปลี่ยนได้ไม่เกิน3ครั้งนะ
อ๋อ
ครับเปลี่ยนได้ไม่เกิน3ครั้งนั่นเองคราวนี้ของน้อง2คนเนี่ย ไปสอบตรงมาบ้างหรือเปล่า
สอบค่ะอย่างของหนู
ของเนยว่าไงคะ
ก็ มีไปสอบมาสามที่ค่ะก็คือมีเกษตร
เกษต
เศรษฐศาสตร์เกษตรอันนั้นไม่ติด
รติดไหมไม่ติดไม่ติดไม่ติดที่ 2
<laughs> แล้วก็ที่สองเป็นกำกับการแสดงมสวค่ะอันนี้ผ่านข้อเขียนแต่ตกสัมภาษณ์
นั่นไงเห็นไหมผ่านข้อเขียนตกสัมภาษณ์ไปปั๊บ
ค่ะแล้วก็อันสุดท้ายก็เป็นเศรษฐศาสตร์มสว
อันสุดท้าย
อันนี้ติด
ติดนะครับก็ติดเศรษฐ
ค่ะ
ศาสตร์ของมสวไปนะครับอังอ่ะ
ก็ไปสอบที่สองที่เหมือนกันค่ะก็คณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์ไม่ติดนะคะ
สองที่เหมือนกัน โอเค
แล้วก็คณะที่สองคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็ติดเป็นระบบ
ติด
Clearing House เหมือนกัน
ก็แสดงว่าตอนนี้เนี่ยนะครับน้องสองคนเนี่ยก็จะมีคณะที่อยู่ในมือน้องแล้วนะคนละหนึ่งคณะนั่นเองซึ่งทั้งสองคณะอยู่ใน Clearing House เปล่า
อยู่ค่ะ
อยู่
เพราะเราเช็คแล้วนะเราต้องเช็คที่ระเบียบการของเขานะครับว่ามันอยู่ใน
ค่ะ
ระบบ Clearing House ก็แสดงว่า ในวันที่26ถึง29เนี้ยเราจะต้องไปยืนยันสิทธิ์แล้ว ของเนยนี่เอาไหม
เอาค่ะ <laughs> เพราะว่าจริงๆก็อยากเข้าเศรษฐศาสตร์อยู่แล้วด้วยก็ ถ้าจะไปแอดก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาสี่อันดับก็คิดไม่ออก
เฮ้ยแต่พี่จำได้เนี่ยตอนแรกเลยคือแบบหมอเอยนะ
<laughs> อะไร
การแสดงเอยคือนิเทศใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม่
ใช
แล้วก็เศรษฐศาสตร์แล้วทำไมโอ้แบบมาแนว
ค่ะ
demand supply มาแนวแบบว่าเศรษฐศาสตร์ได้ครับ
ก็ <laughs> สักพักมันเพิ่งรู้ตัวเองว่าชอบคณิตแบบว่าเรียนแล้วมันรู้สึกสนใจก็เลยแบบว่าแล้วพอมันใช้เกณฑ์เดียวกับนิเทศด้วยก็เลยแบบมุ่งมาที่พวกคะแนนที่ใช้ด้วยกันแล้วมันแบบยื่นแล้วมันติดก็เอาเลย
โอเคนะครับคุณพ่อคุณแม่สนับสนุนเต็มที่
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เป็นนักเศรษฐศาสตร์ไปนะครับอ้าวคราวนี้อังอ่ะไปสอบที่ไหนมาบ้างไหนบอกพี่เอ๋มาดิ
ก็ไปสอบมาสองที่ค่ะ
สองที่คือ
คณะนิติศาสตร์จุฬาค่ะ
นิติศาสตร์จุฬาเป็นไงจ๊ะ
ไม่ติดค่ะ
ไม่ติดไม่ติดไม่ติดแต่ยิ้มได้
ค่ะ
ไม่ติดแต่ยิ้มได้เพราะที่สอง
ก็คณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์
นิติศาสตร์ธรรมศาสตร์เป็นไงครับ
นี่ก็ติดค่ะ
ติดโอ้ยินดีด้วยเก่งมากเลยนะคะโอเคคราวนี้มาถึงคำถามสำคัญแล้วว่านิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ที่เราติดเนี่ยอยู่ในระบบ
ค่ะ
Clearing House หรือเปล่า
เช่นกันค่ะอยู่ในระบบ Clearing House เหมือนกันค่ะก็ต้อง
แล้วหนูคิดยังไงคะ
ก็ช่วงนี้ก็ใกล้ยืนยันสิทธิ์แล้วค่ะก็ยังลังเลอยู่เหมือนกันว่าตอนแรกก็อยากได้นิติศาสตร์จุฬาแต่ว่าก็เป็นความฝันว่าเอออยากเข้าคณะนี่แล้วก็ที่นี่ด้วยค่ะ
อือฮึ อืม อืมอืมอืม
แต่คณะที่นิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ก็ดีเหมือนกันก็เป็นคณะที่ชอบทั้งสองที่
อือฮึ
ซึ่งกำลังตัดสินใจลำบากอยู่ค่ะว่าจะเลือกที่ไหนดี
ใช่ ก็คืออย่างนี้นะครับก็คือถ้าเกิดว่า อังเองเนี่ยยืนยันสิทธิ์ปังปั๊บว่าติดนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์แล้วเอาเลยเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็จะ
ตัดสิทธิ์ admission
ตัดสิทธิ์ admission ก็คือพูดง่ายๆความฝันของเราเนี่ยนิติศาสตร์จุฬานี่ไม่มีโอกาสลุ้นเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราอ่ะจะสละสิทธิ์นะในระบบของ Clearing House คือไอ้เจ้านิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ที่ติดเนี่ยเราไม่เอาแล้วเราจะเข้าสู่ระบบ
ค่ะ
admission มันก็มีความเสี่ยงถูกปะ
ใช่ค่ะ
นะครับคราวนี้ไปดูคะแนนหรือยัง
ก็ไปคำนวณคะแนน admission มาแล้วบ้างก็
อือฮึ อืม
มีความเสี่ยงค่ะเพราะว่าคะแนนนี้ค่อนข้างที่จะมีคะแนนที่เหวี่ยงเพราะว่าแบบมีขึ้นมีลงซึ่งคะแนนของตัวหนูเองก็คือเพิ่มจากคะแนนขั้นต่ำของปีที่แล้วมาประมาณ200บวก200
อืม
500ประมาณนี้ค่ะ
คราวนี้ลองย้อนไปไหมประมาณ4ครั้งย้อนหลังไป4ปีอะ
ค่ะ
คะแนนเป็นยังไงบ้างครับ
ก็มีทั้งบวกบ้างลบบ้างเกินขั้นต่ำบ้างบางปีก็เกินขั้นต่ำมาแค่200
อืม
บางปีก็ติดลบอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็คือเราไปดูขั้นต่ำ นะของนิติศาสตร์จุฬาแล้ว
ค่ะ
ของแต่ละปีเมื่อเทียบกับคะแนนของเราณปัจจุบันเนี่ย
ใช่ค่ะ
นะครับมันก็เกินบ้างปิ่มๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมหรือไม่ก็ต่ำกว่าบ้าง
ค่ะ บ้าง
ก็พูดง่ายๆโอกาสติดก็ 40-50 ประมาณนี้คราวนี้เด็กที่จะเลือก admission เนี่ยเขาให้เลือกได้ถึง4อันดับถูกไหม
ใช่ค่ะ
ซึ่ง4อันดับเนี้ยนะครับอังลองคิดไหมว่าโอเคอันดับ1ลองถ้าลองนะก็คือเป็นนิติศาสตร์จุฬาอันดับ2เป็นอะไรคะ
คณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ค่ะ
นิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ซึ่งคะแนนต่ำสุดของเราตอนนี้เมื่อไปเทียบกับสถิติของการสอบ admission นะครับย้อนหลังไปประมาณ4ปีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราต้องดูปีล่าสุดเป็นสำคัญนะคะแนนเป็นยังไงครับ
ค่ะ ก็คะแนนก็
เกินไหม
สูงสุดเกินกว่าปีที่แล้ว
เกินค่าต่ำสุดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เกินค่าต่ำสุด
ประมาณ เกือบพันนะคะเยอะก็เยอะอยู่ค่ะ
เกือบพันก็เยอะอยู่นะก็เยอะอยู่นะครับก็มีลุ้น ถ้าให้พี่แบบประเมินเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ว่าก็เกิน
ใช่
50% น่ะ
ค่ะ
แต่ถามว่ามีความเสี่ยงไหมก็มีนะ เมื่อเทียบกับไอ้ที่แบบว่าเอ้ยถ้าเราไม่เอาระบบ admission เราเอา clearing house คณะที่เราติดเลยนี่คือมัน 100% แน่อันนั้นใช่ป่ะแต่อันนี้อันดับ2ก็กลายเป็นว่ามีความเสี่ยงขึ้นมาทันทีถูกไหมฮะเพียงแต่ว่าเพิ่มขึ้นมาคือได้ลุ้นนะจุฬาใช่ไหมได้ลุ้นนิติศาสตร์จุฬาขึ้นมาอันดับ3
ค่ะ ใช่ค่ะ คณะรัฐศาสตร์
รัฐศาสตร์ของ
จุฬาลงกรณ์
จุฬาลงกรณ์ซึ่งคะแนนเป็นไงตัวนี้
ก็ตอนนี้ยังไม่แน่ใจเรื่องสาขาแต่ว่าเท่าที่ดูสาขาการปกครองก็คะแนนคล้ายๆกับนิติศาสตร์เหมือนกันเพราะว่าบวกลบบ้างจากคะแนนต่ำสุดของแต่ละ4 ปีที่ผ่านมา
ซึ่งใกล้เคียงกันพี่ว่ามันใกล้เคียงกันนะอันดับ2อันดับ3เนี่ยเผลอๆบางปีอันดับ3เนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่
มันเป็นรัฐศาสตร์ของจุฬาใช่ไหม บางปีเนี่ยสูงกว่านิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ด้วยนะซึ่งมันอาจจะทำให้เราเสียอันดับได้พี่ว่าอันนี้พี่ไม่แนะนำนะครับก็คือพี่ไม่แนะนำเพราะว่าเราควรจะเลือกอันดับทั้ง4อันดับนี้ให้มีแบบว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
มันน่าจะลดหลั่นลงมาคืออันดับแรกอาจจะคะแนนสูงหน่อยแล้วก็ไล่ step ลงมาการที่เราเลือก2คณะที่มันมีคะแนนต่ำสุดนะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง4ปีเนี่ยคะแนนต่ำสุดใกล้เคียงกันมากเลยเนี่ยมันจะทำให้เราเสียอันดับได้คือถ้ามันไม่ติดมันหลุดทั้งยวงเลยไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ต้องไปดูดีๆนะครับแต่คราวนี้ถ้าเป็นความคิดของพี่เอนะพี่ว่า
ค่ะ
ไอ้นิติศาสตร์จุฬาเนี่ยกับนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์เนี่ยมันเหมือนกับว่า มันเหมือนกับอังเลือกแฟนอย่างเงี้ยมีผู้ชายสองคนมาแบบว่ามาจีบอย่างเงี้ยคนนึงแบบหน้าตาแบบคล้ายมาริโอมากเลยนะครับอีกคนนึงหน้าตาคล้ายณเดชน์มากเนี่ยคือพี่ว่ามันเหมือนกันพี่ว่ามันโอเคทั้งคู่เลยว่าไหมโอเคไหม
<laughs> โอเค
โอเคไหมมาริโอกับณเดชน์โอเคไหมนะฮะมันโอเคอ่ะพี่ไม่รู้หรอกพี่ไม่รู้หรอกว่า
บ้า
น้องไปสอบ admission แล้วอาจจะติดก็ได้นะใช่ป่ะอาจไปเข้าเลยระบบ admission อาจจะติดนิติศาสตร์จุฬาก็ได้นะครับหรืออาจจะไม่ติดก็ได้ไม่มีใครรู้ถูกไหมฮะเพียงแต่ว่าถ้าถามพี่ว่า นิติศาสตร์ธรรมศาสตร์โอเคมากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าพี่เป็นแบบเป็นคนในครอบครัวนะครับพี่คงแนะนำให้น้องสาวคนนี้เนี่ยนะครับเลือกที่จะเอาเลยอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวพี่นะครับอันนี้ก็
ค่ะ
อังก็ลองไปตัดสินใจดูอีกทีพี่ว่าโอเคโอเคนะ
ค่ะ
โอเค
โอเคโอเคนะครับนะเอ้าเคิร์มเลยเคิร์มเลย
โอเคค่ะ
<laughs> เคิร์มทันทีทันใดเลยนะครับก็โอเค อันนี้พี่ก็ต้องแบบฝากน้องทางบ้านไว้ด้วยนะครับว่าการที่เราเนี่ยนะครับสอบตรงแล้วก็ติดมาหลายๆคณะแล้วก็วันที่26ถึงวันที่29เนี่ยจะต้องมีการยืนยันสิทธิ์ในระบบ Clearing House แล้วนะครับน้องต้องตัดสินใจดีๆนะครับเราต้องดูเลยว่าคณะที่เรามีอยู่ในมือเนี่ยมันเป็นคณะที่เราอยากเรียนหรือเปล่า นะครับและที่สำคัญกว่านั้นก็คือ อ่ะถ้าเราบอกว่าคณะที่อยู่ในมือเราเนี่ย มันยังสู้อีกคณะหนึ่งที่แบบเราเป็นความฝันของเราไม่ได้แล้วมันสามารถที่จะมีโอกาสติดแล้วมันอยู่ในระบบ admission โอกาสของมันเป็นยังไงน้องน้องต้องเอาคะแนนของน้องนะครับไปเทียบกับคะแนนต่ำสุดนะครับแล้วก็ย้อนหลังไปสัก4ปีดูดิว่ามันเกินมามากน้อยแค่ไหนแล้วก็อย่าลืมด้วยนะครับว่าคะแนนที่เราเปรียบเทียบนั่นคือคะแนนต่ำสุดเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทุกอย่างเป็นไปได้ เราอาจจะพลาดก็ได้เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยเราต้องตัดสินใจดีๆนะครับนะถ้าคณะที่เรามีอยู่ในมือมันโอเคอ่ะมันโอเคแล้วนะครับก็เรียนเถอะน้องนะครับพี่ว่า มันก็โอเคมันก็ทำให้ชีวิตเราดีเหมือนกันนะครับโอเคอันนี้พี่ก็ต้องแบบว่าแสดงความยินดีกับน้องทั้งสองคนด้วยนะครับแล้วขออวยพรตรงนี้เลยว่า ตอนนี้ติดแน่นอนแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเรายืนยันสิทธิ์เรียบร้อยเราก็ไปตัดชุดรอได้เลยนะครับไม่มีอะไรทำให้เราไม่ติดได้แล้วเราติดเรียบร้อยมีที่เรียนแล้วนะครับขอให้ประสบความสำเร็จในด้านการเรียนและทุกด้านด้วยนะครับโอเควันนี้ก็
ค่ะ
เพียงแค่นี้นะถ้าเรามีปัญหาอะไรก็เราก็มาคุยกันอีกนะครับโอเคสวัสดีครับ
วันนี้ก็ขอบคุณ
สวัสดีค่
สวัสดี
ค่
ะ
ครับ
ะ
พวกเราสองคนต้องขอขอบคุณพี่เอวี by The Brain ด้วยนะคะ ที่มาร่วมแบ่งปันความรู้ในวันนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็พี่ปั๊มกับพี่นัตตี้นะจ๊ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนด้วยนะคะ
เย
ที่สอบ้ติดรับตรงไปแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าอย่าลืมเข้าไปยืนยันสิทธิ์กันนะคะ ในระบบ Clearing House ในวันที่ 26-29 เมษายนนี้นะคะ
และสำหรับน้องๆ คนไหนนะคะ ที่อยากจะติดตามเทปติวเตอร์แนะนำย้อนหลังเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่ YouTube ของเรา TruePlookpanya Channel ค่ะ และ facebook.com/admissions by TruePlookpanya ค่ะ
สำหรับคำถามนะคะที่น้องถามเข้ามานะคะ วิธีการเลือกคณะใน Admissions และเหตุผลอะไรบ้างที่ทำให้เราพลาดนะคะ แอดไม่ติดในรอบ Admissions นี้ ติดตามได้ในช่วงหน้านะจ๊ะ ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
มาดูคำถามที่น้องๆ inbox มาถามพวกเรากันบ้างดีกว่าค่ะ
ค่ะ
วันนี้พี่ปั๊มเลือกคำถามไหนมาคะ
คำถามนี้เลยค่ะน้องๆนะคะ ถามเข้ามาว่าวิธีการเลือกคณะนะคะใน Admissions เนี่ยต้องดูลำดับยังไงนะคะ แล้วก็มีเหตุผลอะไรบ้างที่ทำให้น้องๆเนี่ยพลาด Admit ติดในรอบ Admissions นั่นเองค่ะพี่นัตตี้
ถ้าอย่างนั้นในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำตอบของพวกเรากันดีกว่า ซึ่งข้อมูลที่เราหามานะคะ เราก็หามารวบรวมมาจากพี่ๆติวเตอร์ที่เคยมาแนะนำไปนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ ต้องบอกว่าวิธีการเลือกคณะนะคะ อันดับที่1เลยเนี่ยน้องๆนะคะ จะต้องดูว่าสาขาวิชาที่เราอยากเรียนมากที่สุดเนี่ยคืออะไร ไม่ว่าน้องๆนะคะ จะสอบคะแนนถึงหรือไม่ถึงนะคะ ถ้าเราอยากเป็นคุณหมอวิศวะคุณครูอะไรก็เขียนเข้าไปก่อน
มาถึงอันดับที่ 2 ค่ะ ต้องเป็นสาขาวิชาที่ชอบรองลงมานะคะและคะแนนเนี่ยก็ต้องขั้นต่ำกว่าอันดับแรกด้วยค่ะ
ค่ะ
ทางที่ดีนะคะ คะแนนควรจะต่ำกว่าอันดับ1เนี่ยประมาณ 2,000 ถึง 4,000 คะแนน
อันดับที่3นะคะ เป็นสาขานะคะที่เราชอบแต่ว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่รองลงมานั่นเองค่ะ ต้องบอกว่ามันเป็นสาขาที่เราอยากเรียนนั่นแหละ แต่ว่าอันดับที่3นี้นะ ถ้าน้องเลือกแล้วนะคะ ก็ต้องค่อนข้างมั่นใจนิดนึงว่าเราเนี่ยก็น่าจะติดนะ
ใช่ค่ะ เราต้องเผื่อคะแนนให้มากกว่าเกณฑ์ปีก่อนๆนะคะ สักประมาณ
ค่ะ
1,000 ถึง 2,000 คะแนน เพราะว่าถ้าสมมติว่าคะแนนเรายิ่งน้อยเนี่ย ความเสี่ยงก็จะยิ่งสูง
ค่ะ
และที่สำคัญค่ะ ปีนี้คะแนนเหวี่ยงมากนะคะ อาจจะทำให้เราเนี่ยแอดไม่ติด
ใช่แล้ว มาที่อันดับที่4นะคะ น้องๆเนี่ยจะต้องเลือกสาขาที่คิดว่าตัวเองเนี่ยต้องติดแน่ๆนะคะ ที่สำคัญคือคะแนนของเรานะคะ จะต้องมากกว่าคะแนนปกติเนี่ยประมาณ 4,000 ถึง 5,000 คะแนนขึ้นไปนะคะ และเมื่อเราติดแล้วเนี่ยน้องๆก็ต้องพิจารณาด้วยว่ามหาวิทยาลัยนี้แล้วก็สาขานี้ที่เราเลือกเรียนนะคะ ถ้าเราติดแล้วเราจะสามารถไปเรียนได้จริงๆหรือเปล่า
มาดูในส่วนของเหตุผลนะคะ ที่จะทำให้เราแอดไม่ติดกันบ้างดีกว่าใน Admissions 59 นี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งพี่ๆเนี่ยหามาด้วยกันทั้งหมด
อืม
8 เหตุผลค่ะ นั่นก็คือ 1. เลือกคณะที่คะแนนต่ำ
น้องๆ หลายๆ คนนะคะ ก็อาจจะแบบโดนติดกับดักไปก็มีค่ะ เพราะว่าคิดว่าเลือกคะแนนต่ำๆนะคะ แล้วเราจะปลอดภัย แต่จริงๆ แล้วเนี่ยน้องๆ หลายๆ คนนะคะเขาก็มองย้อนคะแนนไปแค่ 1 ปีเท่านั้น ซึ่งมันก็จะคิดเหมือนกันหมดเลยทำให้คะแนนนะคะ อาจจะเหวี่ยงเพิ่มขึ้นถึง 5,000 คะแนนเลย ฉะนั้นเราก็อาจจะหลุดได้เหมือนกันค่ะพี่นัตตี้
มาดูข้อที่ 2 นะคะ เลือกคณะโดยยอดจำนวนรับนักศึกษาน้อยลงมาก ต้องบอกว่าปัญหานี้ค่ะ เกิดขึ้นบ่อยมากในรอบของการปรับเปลี่ยน
ค่ะ
admissions นะคะ ยิ่งตำแหน่งเนี่ยเหลือน้อย จากปีที่แล้ว 50 ปีนี้อาจจะเหลือ 10 และจะทำให้น้องๆเนี่ยพลาดได้ค่ะพี่ปั๊ม
ใช่แล้วค่ะพี่นัตตี้ข้อที่ 3 นะคะ เลือกคณะที่เปิดรับสมัครครั้งแรกค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันก็มีทั้งวิกฤตแล้วก็โอกาสนะ เพราะบางครั้งถ้าคะแนนต่ำเราก็โชคดี แต่ถ้าเมื่อไหร่คะแนนสูงขึ้นมาเนี่ยเราก็อาจจะหลุดได้นะจ๊ะ
ค่ะ มาถึงข้อที่ 4 ค่ะ เลือกคณะนะคะ โดยไม่ดูสถิติ คะแนน O-NET และ GAT PAT นั่นเองค่ะซึ่งจริงๆ
ค่ะ
แล้วในแต่ละปีเนี่ยเราจะต้องดูสถิติเรื่องคะแนนด้วยนะคะ
ค่ะ
ประกอบการตัดสินใจหรือว่าพิจารณา เพราะว่าความยากง่ายของข้อสอบในแต่ละปีเนี่ยจะแตกต่างกันไปทำให้เรานะคะ สามารถรวมคะแนนได้ยากค่ะ
ข้อ 5 นะคะน้องๆ เนี่ยเลือกคณะโดยไม่ดูคุณสมบัติ ต้องบอกว่าอันนี้นี่พลาดมากๆนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าบางครั้งเราสอบ admission ติดไปแล้วเนี่ยเขาอาจจะตัดเราออกไปได้เพราะว่าคุณสมบัติของเราเนี่ยไม่พร้อมนั่นเองค่ะ
ข้อที่ 6 ค่ะ เลือกคณะโดยไม่ดูค่าเทอม โอ้โห อันนี้สำคัญมากค่ะพี่ป๋ามพอเราสอบติดไปแล้วปุ๊บ
ค่ะ
พอหันมาดูค่าเทอม <gasps> แพงมากเลย จะไปลงสงสัยเรียนไม่ได้แน่เลยสุดท้ายต้องสละสิทธิ์
ไม่มีตังค์จะจ่าย <laughs> ใช่เสียดายนะ
เสียดาย
มาที่ข้อที่ 7 ค่ะ อันนี้นี่ถ้าใครลืมนี่คือบ้งมากๆนะจ๊ะน้องๆลืมจ่ายตังค่ะ
ห้าม
ก็คือตรงตัวจ้ะ
<laughs>
ก็ลืมจ่ายก็ไม่ต้องเรียนก็พลาดจบค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ 8 ค่ะ อย่าเชื่อข้อมูลในกระแสโซเชียลเยอะนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเกิดความไม่แน่นอนและไขว้เขวได้
ใช่ ถูกต้องค่ะ ฉะนั้นนะคะ พี่ก็อยากจะให้น้องๆ เนี่ยเลือกคณะให้ดีๆนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดี แล้วก็ได้ติดได้เรียนในคณะที่อยากจะเรียนนะจ๊ะ
และในสัปดาห์หน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะสำหรับ
ค่ะ
4 ทางออกเลือกได้สำหรับคนที่ admission ไม่ติด จะทำยังไงกันก็ต้องติดตามในสัปดาห์หน้า
สำหรับข้อมูลดีๆในวันนี้นะคะ ร่วมแบ่งปันความรู้โดยยาดมเปปเปอร์มินต์ฟิลเพื่อนทุกลมหายใจ
และ CP Meiji ชีวิตดีมีได้ทุกวัน
ใช่แล้วสำหรับใครนะคะที่อยากจะติดตามข่าวสารย้อนหลังเนี่ยก็ไปดูได้ที่แฟนเพจ Facebook นะคะ Admissions by TruePlookpanya หรือว่าทางเว็บไซต์ของเราค่ะ www.trueplookpanya.com ค่ะ
และสามารถชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube TruePlookpanya Channel ค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับสัปดาห์หน้านี้นะคะพี่นัตตี้เราจะมาดูกันค่ะว่าน้องๆ AdGang59 ของเรานะคะ เลือก 4 อันดับเนี่ยมีอะไรบ้างเรามาคอยให้กำลังใจน้องๆกันดูนะจ๊ะ
แต่สำหรับช่วงนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ